ตายายสองคนไม่มีลูก ปัจจุบันคุณตาวัยแปดสิบสอง ได้เกิดอุบัติเหตุทำให้ต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียง ส่วนคุณยายผู้ดูแลก็อายุเจ็ดสิบแปด ปัจจุบันก็เกิดอุบัติเหตุทำให้มือใช้การได้เพียงแค่ข้างเดียว
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่อง ช่วยกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาค่ะ
ยายเจริญพร ยายอยู่กี่คนเนี่ย
สองคน
กี่คนนะ
สองคนกับ
สองคนกับใคร
ตากระตา
กบตานะยายอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกและคุณตาล่ะ
แปดสิบ
แปดสิบแล้ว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 ทำไมคุณตาไม่ออกมาข้างนอกอะเป็นไร
แกไม่แกแกเดินไม่ได้อ่ะ
เป็นเป็นไร
แกหกล้มไปกระแทกหินตรงนั้น
อ๋อนอนอยู่ข้างใน ติดเตียงไหม
อย่างนี้เขาเรียกติดเตียงไหมคือไม่รู้จักหรอก
อ่า
คือว่าแกลุกไม่ได้แล้ว
ลุกไม่ได้แล้ว
เขา
อาตมาขอไปดูไปดูเข้าไปดูหน่อยนะครับเหรออ๋อแล้วก็นอนอย่างนี้เลยเหรอเดินไม่ไหวแล้วนะเออแกแล้วล้มมานานยังยายเนี่ย
ในใบแกวันที่เท่าไหร่เนาะแล้วก็
สักครึ่งเดือนได้ไหม
ได้มั้งเขาว่าหมอนัดอะนั่นแหละ
สองสองอาทิตย์อ๋อประมาณนั้นนะอ๋อประมาณสองอาทิตย์สองสองอาทิตย์นะ
พอไม่รู้จำไม่ได้นะแต่ของยายนี่ล้มก่อน
และยายเนี่ยอยู่กับตาสองคนแล้วมีลูกไหม
ไม่มี
ไม่มีลูกเลยก็คืออยู่ด้วยกันสองคน
ได้
แล้วใช้เงินจากส่วนไหนบ้าง
เงินคนแก่
คนแก่คุณตานั่นอายุแปดสิบก็ได้แปดร้อย
นะ แปดร้อย
คุณยายเท่าไหร่ครับ
ได้เจ็ดร้อย
ได้บัตรประชารัฐไหม
ได้
ได้คนละเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยก็คือเงินตรงนี้ที่ใช้จ่ายแต่ละแต่ละเดือนแต่ละเดือนยายประกอบอาชีพอะไรก็ไม่ทำอะไรแล้ว
ไม่ทำไม่ไม่เคยทำเลย
ไม่ไม่เคยทำเลยอยู่ด้วยกันสองคนอย่างเงี้ยนะ
เออ อ๋อแกทำอะไรอ่ะตอนสมัยหนุ่มแกทำแบบรถเมล์
อ๋อที่ออกมานี่ก็ไม่ทำแล้ว
ออกมาตอนอายุหกสิบอ่ะ
อืมแล้วแล้วแล้วยายมีโรคประจำตัวไหม
เป็นไขมันกับ
ไขมัน
ความดันสูง
ความดันนะแล้วมือยายเป็นอะไรเนี่ย
หกล้ม
หกล้มไปหกล้มไปตอนไหน
ก่อนแกสักเมื่อน้ำท่วมกั้นเนี่ยแล้วก็ก้าวไม่พ้นแล้วก็คว่ำมา
เออ อ๋อ ช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยนะอ๋อล้มไปแล้วไปหาหมอยัง
อ่า ไม่ได้ไป
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ไม่มีตังค์จ้างรถนะคะ
ไม่มีตังค์จ้างรถไป
ใช่แล้วนี่ยามันพอมีแล้วก็
แล้วแล้วก็บวบวมอย่างนี้เลยนะ
ทีแรกมันบวมนี่อันนี้นะเขียวด้วยนะ
อืม
แล้วนี่พอกินยาไปก็คิดว่าเออมันค่อยชั่วเนาะ
ดูแล้ว น่าจะหัก น่าจะหักนะถ้าอย่างนี้ยายไม่ได้นะยายต้องไปหาหมอ
เดี๋ยวมันคงหายนะ
<laughs> เดี๋ยวคงหายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้หายเร็วขึ้นไงคะคุณยายเนาะมันหายแต่จะได้เร็วขึ้น
อ่าใช่ คือ ตอนเนี้ย ตอนนี้ยายก็ทำอาหารเพียงแค่มือเดียว
ไม่ได้ทำคือไม่ได้ทำกับข้าวแล้ว
กิน ไม่ทำครับเพราะทำไม่ได้มีมือเดียว แล้วแล้วเวลากินน่ะกินยังไง
ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า กับข้าวเนี่ยมื้อหนึ่งมื้อเนี่ยทำอะไรกินทำอะไรยังไง
คือว่าถ้าพอมีสตังค์ก็จะเรียก
อ่า
รถไปช่วยซื้อนะ
ไปไปซื้อมา
อ่าที่มันแห้งๆอ่ะ
เอา สำเร็จรูปมาเลยแล้วถ้าเกิดไม่มีสตังค์ทำยังไง
ไม่มีตังค์มันก็ต้องไม่มีอย่างเงี้ย
เหรอไออาตมามาจากวัดเจ็ดในนะ อ่าวันนี้ก็มากับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนานะแล้วก็ท่านนายอำเภอด้วย วันนี้เราจะมาในโครงการปันน้ำใจ เห็นว่ายายลำบากลำบากไหม
ลำบากที่ ไม่ลำบากยังไงอ่ะ
ลำบากไหม <laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ฮะ
น้ำตาจะไหลคุณยาย
ลำบากมากไหมยาย
มากเพราะว่าทำอะไรก็ไม่ได้แล้วเจ้านั้นเจ้าลมเนี่ย
อ่า ทำอะไรไม่ได้นะ อ๋อตาล้มไปนะ
พอปวดขึ้นมาแล้วแกก็จะ
เจ้าอารมณ์
ฆ่าเราอ่ะ
อ๋อเวลานั่นแกก็นอนเฉยๆนะ
โวยวายปวดเยี่ยวปวดถ่ายอ่ะ
ปวดฉี่นะตอนนี้ยายก็ต้องดูแลอย่างเดียวเลย
มันไม่ก็ได้ ใช่ก็เอาก็ให้แกเปิดกางเกงในเอาก็ไอ้น่ะ
อ่า
หย่อลงกระป๋อง ก็ใช้มือเดียวนี่แหละไปเททิ้งเอาเพราะว่าจะให้แกแบบ
อ๋อ อ๋อ
จมจมเลยมันก็ตายเลยถ้าจม จมอะไรเดี๋ยวมันก็จะเละ
อืม อืมอืม
แต่แกนั่งไม่ได้พอลุกขึ้นทีปั๊บแกก็แผลไปแกเจ็บแกเจ็บ
อืม
บอกแล้วลุงจะให้ป้าทำไงเจ็บ
ยายเดี๋ยวอาตมามีสิ่งของมาให้นะวันนี้มากับนายอำเภอผู้อำนวยการนะเดี๋ยวจะมาช่วยยาย ดีไหมดีนะไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องยายไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เดี๋ยวจะได้รักษาให้ให้ถูกกว่าที่คุณหมอไปวินิจฉัยให้นะ
จะไม่ต้องร้องเดี๋ยวช่วยแล้วเดี๋ยวยายจะสบายแล้วนะ
นะ
อ่ะเอาสิ่งของ อ่ะอ้าวเอาข้าวสารวางยายอ้าวไปมา อาตมาข้าวสารมาให้ห้าถุง นะ อ่าไม่เป็นไรไม่ต้องร้องยายไม่ต้องร้อง
ได้
ได้ไหมได้นะได้
อ่า
ล้างล้างแล้วก็ต้ม
อ่าต้มได้อ่าเอาน้ำน้ำว่าน้ำอ่าน้ำมา น้ำดื่มมาสามแพ็ค น้ำดื่มสามแพ็ค ยายไข่ไก่สองแพ็คนะอ่าใส่ก่อน ปลากระปลากระป๋องสามสิบนะยายนะปลากระป๋องสามสิบน้ำมันพืช
คุณพี่ขอถ่ายรูปภาพรวมครับ
น้ำมันพืชห้าขวด
ยายจะใช้ไหมเนี่ย
อ่าฮะ
ยายจะใช้ได้ไหม
ได
ได้ได้ได้
้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหาหมอแล้วแขนหายปุ๊บทำกับข้าวได้ปกติเลย
ได้เนี่ย อ่าน้ำมันพืชนะ อันนี้เป็นซอสน้ำปลานะยายนะอ่าซอสน้ำปลา
ทำได้ปกติค่ะ
อันนี้ไข่เค็มเนี่ยยายทานได้เลยนะ อันนี้น้ำพริกน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงอ่ะ
คลุกข้าวได้เลย
ทานได้ไหมน้ำพริกอ่ะ
มัน
เผ็ดนะอ่ะเผ็ดน้อยกินได้น้อยกินได้น้อย
น้อยผมน้อย
อันนี้ ปลาเค็มนะ
มีมีหมูหยองที่ถูกใจยายด้วยอ่าได้เลยอ่ะ
นี่หมูหยองนี่ดีไหม ชอบนะ
อืม
อ่าชอบ แล้วนี่มีกุนเชียงกุนเชียงอีก
บางทีต้องทอดหน่อยนะยายนะเดี๋ยวแขนหายแล้วทอดได้เลย
สองกิโล อันนี้ได้ได้อันนี้ได้ อ่าน้ำตาลสามกิโลนะยายนะ อ่าวุ้นเส้น อ่าวุ้นเส้นนะ อ่ามาม่าหนึ่งลัง เอานมวางนี่เลยนมเอานมไปเอานมไปให้ตาด้วย
ไหนไหนยิ้มให้มาเชียร์เรียกของวางหรือไม่ต้อง
นมมนุษย์ ไม่เป็นไร
ไม่ได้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 เอานมมานมมาวาง นมมา
ไม่งั้นเดี๋ยวเราวางตรงข้างหน้านู้นก็ได้เนาะ จะได้เก็บภาพได้เยอะ
อ่าอันนี้โอวัลตินนะยายนะ อ่าโอวัลติน อ่าขนมปังนี่ยาย ชอบทานขนมไหม
ผงซักฟอก
อ่าทานได้ทานได้
ช่องฟิต
อ้าว ผงซักฟอกห่อใหญ่เลยยายใช้ไปนานเลย
ผงซักฟอก ผ้านะ
อ้าวน้ำยาล้างจาน
ผมต้องการไว้นี่เลย
อ่า ใช่ อ่าสบู่ยาสีฟันนะ
สบู่ยายาสีฟัน
อ่าสบู่ยาสีฟัน
วันนี้พระอาจารย์ให้ครบทุกอย่างเลยค่ะคุณยาย
มา
ให้ครบทุกอย่างเลยเนาะ
อ่ายากระดาษทิชชู่นะ
กระดาษทิชชู่ยาสามัญประจำบ้าน
และ
พื้นฐาน
ยายคุณตาต้องใช้แพมเพิร์สด้วยใช่ไหม อ่าแพมเพิร์สมาแพมเพิร์สมาด้วย นี่ห่อใหญ่เลยนะ
เนี่ย
อ่า แพมเพิร์สห่อใหญ่เลย อ่าแพมเพิร์สห่อใหญ่เลยนะอ่า เยอะไหมยาย ฮะ เยอะไหม เยอะไหมของเยอะไหมดีไหม
ถูกใจไหมถูกใจไหมดีใจเนาะ
ดีใจแล้ว
เอาตังค์มาสามพัน
เขาไม่รู้จะบอกแบบไหน
เดี๋ยวให้ตังค์ไปหาหมอ นะยายจะได้มีค่ารถไปหาหมอนะให้ไว้สามพัน
ที่ยายต้องการ
นะเพื่อเอาไว้ซื้อกับข้าวกับปลายายอยากกินอะไรกินเลยดูแลนะ ทำไมร้องทำไมยายไม่ต้องร้อง
ตื้นตันตื้นตันใจพระอาจารย์ดูแล
มันเนื่นใจ
<laughs> ดีใจเนาะอืม
อ่ะยายแบมือ
แบบนี้
แบมือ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 
แบมือรับแบมือรับแบมือรับ
มือแบบมือที่แบได้นะ
แบมือแบมือเดียวอ่ะฉันให้ไว้สามพันนะอ่า จ้าจ้าจ้า
วายไหมคะ
จ้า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  ดีใจไหมยาย ดีใจนะอ่า โอเคเสร็จเดี๋ยวอาตมาไปก่อนนะ